านนะครับ ทั้งการงานการเงินความสัมพันธ์ ตอนนี้ถ้าติดปัญหาเรื่องไหน คุณมีโอกาสได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนนะครับผม ขอให้ตั้งใจที่จะสู้และตั้งใจที่จะทำมันต่อไปวู The Sun ออกอะนะครับ <laughs> ไพ่ใหญ่ไพ่ดีทั้งนั้นนะครับ โอ้โห แปลว่าช่วงนี้นะ คุณอยู่ในช่วงที่กำลังจะเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ที่ผ่านมาในอดีตของคุณนะมันคงจะสาหัสสากรรจ์นะครับ แต่ตอนนี้คุณลองสังเกตตัวเองดูว่าพลังงานในตัวคุณมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ พลังงานในตัวคุณ พลังงานรอบตัวคุณสิ่งต่างๆ ผลบุญของคุณ มันเป็นผลบุญนะ ผลบุญของคุณมันส่งผลกับคุณแล้ว และมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะไปกันต่อครับ ต่อไป Temperance นะครับ คุณอาจจะมีความไม่มั่นใจบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าให้มั่นใจเถอะ แล้วก็อย่าลังเลที่จะทำที่อยากทำอย่าลังเลที่จะทำในสิ่งที่ควรจะทำนั่นเอง ไปกันต่อครับ ช่วงนี้